นี่ก่อนจะไปรักษานะ เราก็ต้องลงโทนเนอร์ก่อนนะ นี่ โอ้ ชุ่มเลย เช็ดเบาๆพออย่างนี้ ของคลินิกเช็ดแค่นี้พอนะ ไม่งั้นจะระคายเคือง เพราะมันอ่อนโยนมาก ต่อไปเราก็จะลงน้ำตบ Even Better นี่ เหยาะไปเลยเยอะๆ กดลงไปด้วย มันจะได้ซึมซับเข้าไปในผิวหน้า ทามือด้วยก็ได้ส่วนที่เหลือ อุ๊ย ใช่ แล้วเราก็จะทาคลินิกไอดีสูตรสิว ป้องกันการอุดตันนี่ ปั๊มออกมาสองปั๊มพอ แล้วก็กดหน่อย แล้วก็ทามือต่อ นี่มันจริงๆมันต้องลงตัวนี้ตามด้วย ลดจุดด่างดำนี่ขวดละ 4,100 นี่แพงมาก แต่ไม่ลงขี้เกียจลง แล้วก็ใช้ตัวนี้ต่อ นี่ มอยเจอไรเซอร์สำหรับสิว ขาดไม่ได้ Anti Blemish Solution All Over Cleaning Treatment นี่ ทาไปก่อนเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> ที่ต้องทาทีละข้างเพราะว่ามันเป็นโลชั่นนะถ้าทาไปทีถ้าทาแต้ม5จุดแล้วเกลี่ยทีเดียวมันจะซึมหายไปเลยมันจะทาไม่ได้ ไปหาบีบเยอะกันไป คอไม่ต้องทาตัวนี้นะ เพราะเราลง Clinique AD ไปแล้ว แล้วเราก็แต้มสิวอักเสบด้วยตัวนี้ Clinique Anti Blemish Solution Clinical Cleansing Gel นี่โกดพันสี มองไม่เห็นเพราะถอดแว่นต้องทำอย่างนี้ จริงๆมันต้องลงอายครีมด้วยอ่ะ เนี่ย ขี้เกียจ กดละ 1,600 กินน้ำหน่อยเพื่อที่จะทาลิปกลอส ออกก่อน ใส่แว่นจะได้ทาลิปได้ ลิปของ Estée Lauder นี่ แท่งละ 1,250 นี่เห็นเปล่า เกือบเสร็จละ แล้วก็ฉีดนี่ น้ำหอม Estée Lauder Beautiful กลิ่นแมกโนเลีย ขวดละ 5,600 เป็นหัวน้ำหอมเข้มข้น ฉีดนิดเดียวก็พอ จุดตามชีพ ฉีดตามชีพจรนะ พอ แค่นี้ อุ้ย ลืมทาครีมกันแดดเลย ตัวนี้ นี่ แต่ขี้เกียจทา ไม่ทาแล้วนะ ขี้เกียจ พอ อ่ะ จบการรีวิวทาครีมสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย